Flip phone.
Flip phone.
แปด ฟีเจอร์มือถือที่ถูกลืมและไม่ได้ไปต่อ เปิดตัวแล้วไม่ปังก็ต้องลาจากกันไป ยุคสมัยเปลี่ยนไป อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป ฟีเจอร์ต่างๆในมือถือก็เช่นกัน มีทั้งฟีเจอร์ที่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีฟีเจอร์ลูกเล่นใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ และแน่นอนว่ามีบางฟีเจอร์ที่ไม่ได้ไปต่อ เนื่องจากไม่ได้รับความนิยม หรือไม่ค่อยมีประโยชน์ในการใช้งานมากนัก โดยคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวม แปด ฟีเจอร์ของมือถือที่ไม่ได้ไปต่อ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันดับที่หนึ่ง วิทยุ เอฟ เอ็ม ฟีเจอร์ที่มีคนใช้กันไม่น้อยในยุคสมัยก่อน เพราะมันทำให้มือถือสามารถฟังเพลงจากคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ตลอด ทุกที่ทุกเวลา แต่ปัจจุบันนั้นไม่มีอีกแล้ว คนส่วนใหญ่หันไปฟังเพลงออนไลน์แทน โดยมือถือรุ่นสุดท้ายที่มีตัวรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ในตัว มันคือมือถือที่เปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบสอง เช่น Nokia แปดศูนย์แปด Purview อันดับสอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับใช้ต่อมือถือเพื่อแสดงผลบนหน้าจอทีวีหรือมอนิเตอร์ แต่ในยุคหลังๆนั้นได้ถูกตัดออกและเปลี่ยนไปใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี แทน แต่ต้องใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ และฟีเจอร์ในมือถือ โดยมือถือรุ่นสุดท้ายที่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือ Porsche Design พี เก้าเก้าแปดสาม อันดับสาม PadFone ฟีเจอร์อันเป็นเอกลักษณ์ของมือถือ ASUS ตระกูล PadFone ที่สามารถนำมือถือไปใส่ใน dock ซึ่งเป็นหน้าจอเหมือนแท็บเล็ต เพื่อใช้งานแบบแท็บเล็ตได้ และยังสามารถต่อคีย์บอร์ดเพื่อใช้เป็นโน้ตบุ๊กได้อีกเช่นกัน แต่หลังจาก PadFone X แล้วก็ไม่มีมือถือรุ่นไหนที่ออกมาพร้อมฟีเจอร์นี้อีกเลย อันดับสี่ Flash Xenon Flash Xenon เคยอยู่ในมือถือที่เน้นฟีเจอร์กล้อง แต่ปัจจุบันนี้มันถูกแทนที่ด้วย Flash แอล อี ดี แล้ว โดยมือถือรุ่นสุดท้ายที่ใช้ Flash Xenon ก็คือ Samsung Galaxy K Zoom และก็เป็นหนึ่งในมือถือรุ่นท้ายๆ ที่มีเลนส์ซูมที่สุดแสนจะเทอะทะด้วยเช่นกัน อันดับห้า เลนส์ซูมแบบนูน มือถือเน้นกล้องบางรุ่นในยุคก่อนจะมีเลนส์ซูมที่มีความนูนพอสมควรเพื่อทำให้ตัวเครื่องดูหนาเทอะทะ โดยรุ่นสุดท้ายที่มีเลนส์แบบนี้ก็คือ ASUS Zenfone Zoom แซด เอ็กซ์ ห้าห้าหนึ่ง เอ็ม แอล ซึ่งตัวเลนส์มีความหนาถึง สิบสอง มิลลิเมตรเลยทีเดียว อันดับที่หก รูรับแสงปรับได้ มือถือบางรุ่นอย่างเช่น Samsung ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่งแปด รุ่นฝาพับนั้นสามารถปรับรูรับแสงของกล้องได้ทั้ง เอฟ ทับ หนึ่งจุดห้า และ เอฟ ทับ สองจุดสี่ แต่หลังจากรุ่นสุดท้ายที่มีฟีเจอร์นี้อย่าง Nokia เอ็น แปดหก นั้นก็ไม่มีอีกเลย รุ่นต่อมาอย่าง Nokia เอ็น แปด และ แปดศูนย์แปด PureView ก็แทนที่ด้วยฟิลเตอร์ เอ็น ดี แทน อันดับเจ็ด กล้องหมุนกลับด้านได้ ในยุคสมัยก่อน โนเกียมีมือถือหลายๆรุ่นที่สามารถหมุนกล้องกลับด้านได้ หลังจากนี้ก็มีออกมาอีกหลายรุ่นเช่นกัน จนรุ่นสุดท้ายที่มีลูกเล่นนี้คือ Oppo เอ็น สาม ซึ่งจุดประสงค์หลักๆของลูกเล่นนี้ก็คือ เพื่อใช้กล้องหลักในการถ่ายเซลฟี่ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีมือถือรุ่นไหนใส่ลูกเล่นนี้เข้ามาอีกเลย อันดับที่แปด หน้าจอสามมิติ หนึ่งในฟีเจอร์ที่ไม่ได้ไปต่อ หน้าจอสามมิติ ซึ่งมือถือรุ่นสุดท้ายที่พยายามผลักดันหน้าจอสามมิติก็คือ แอล จี Optimus สาม ดี Max พี เจ็ดสองศูนย์ โดยปัจจุบันเริ่มมีการทำหน้าจอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ออกมาแทน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะปังหรือไม่